สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ยังคงนำภารกิจต่างๆ ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบนะคะ ถึงภารกิจต่างๆ ที่เราลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะลงกันไปในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน 4 นายนะคะ พร้อมด้วยรถยนต์บรรทุกสัมภาระ 6 ล้อจำนวน 1 คัน เข้าพื้นที่สำรวจให้ความช่วยเหลือประชาชน ในพื้นที่ตำบลนพิตำซึ่งมีบ้านเรือนประชาชนนะคะ ประมาณ 15 ครัวเรือน ได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากว่ามีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก พัดทางเบี่ยงข้ามคลองนะคะ กันถนนสายนพิตำกรุงชิง ระยะทางประมาณ 50 เมตรขาด ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ไม่สามารถสัญจรไปมาได้ ทางหน่วยก็ได้เข้าไปสนับสนุนและให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ พร้อมกันนี้ก็ยังได้มอบน้ำดื่มนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน และก็ได้จัดกำลังพล ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วค่ะ เข้าพื้นที่สำรวจให้ความช่วยเหลือประชาชน ในพื้นที่ตำบลท่าศาลา ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลาก ซึ่งสถานการณ์น้ำในพื้นที่ดังกล่าวนะคะ ลดระดับลงเข้าสู่สภาวะปกติ ซึ่งปัจจุบันสถานการณ์สะพานข้ามสายนพิตำกรุงชิง ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการซ่อมแซมถนนให้กลับมาใช้ได้ปกติ แต่ว่าศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไป ในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลนพิตำ อำเภอนพิตำ บ้านโดนหมู่ 3 ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ